สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะคะนะในคลิปนี้เราก็เจอกันในคลิปแบบ Pick a Deck นะคะ เรานะหัวข้อของเราในวันนี้เราจะไปส่องนิสัยของเขากันเนาะกับหัวข้อที่ว่าเขานะคะเป็นคนที่ใช้ชีวิตติดแกลมไหมเออหรือแปลก็คือใช้ชีวิตติดหรูไม่ต้องหรูหราต้องแบบว่าเอ่อมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งตัวดูดีต้องหรูหราดูมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาใช่คนแบบนี้ไหมเอออะถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเหมือนเดิมมีไพ่ให้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่สำรับที่หนึ่งนะคะซ้ายมือนะเรียงไปเลยสำรับที่สองและสำรับที่สามนะคะให้ทุกๆคนเลือกไพ่ที่เหมือนเดิมจะคิดว่าเราชอบนะคะหรือดึงดูดเรามากที่สุดได้เลยโอเคอ่ะมาถ้าเลือกได้แล้วนะคะไปดูเฉลยกันทีละสำรับเลยนะจ๊ะป่ะเริ่มเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะไปดูกันคนที่คุณอยากถามถึงนะคะเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตติดหรูไหมเออติดแกรมไหมอ่าใบแรกนะคะอะไรเอ่ย The Hermit นะคะอืมโอเคอ่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเขานะคะเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคนที่ใช้ชีวิตติดแกรมอะไรขนาดนั้นเนอะเออ <coughs> ไม่ได้เป็นคนที่ติดหรูอะไรขนาดนั้นคนคนนี้เป็นคนที่ออกแนวธรรมชาติธรรมชาติเนอะออกแนวแบบว่าในบางคนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ค่อยยุ่งกับใครเอ่อชอบอยู่กับตัวเองชอบเล่นกับสัตว์อะไรอย่างเงี้ย <coughs> รักสัตว์รักธรรมชาติรักต้นไม้ใดๆในบางคนอาจจะแบบว่าชอบการเดินป่าเออเดินป่าเขาเขาจะชอบเที่ยวในในแบบว่าในธรรมชาติที่มันไม่ต้องมีคนพลุกพล่านอะไรแบบเนี้ยสักเท่าไหร่นะเออไม่ไม่ได้ชอบเดินห้างไม่ได้ชอบเที่ยวผับอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะเอ่อจะชอบไปในที่ธรรมชาติเงียบๆสงบสงบอย่างเช่นทะเลภูเอ่อดูภูเขา เอ่อน้ำตกใดๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ก็คือต้องบอกเลยว่าไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตติดแกลมแน่นอนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างติดดินด้วยในบางคนนะคะนะ เออยังไงก็ได้ชิลๆสบายๆแต่ว่าแต่ก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างมีรสนิยมในการแต่งตัวนะ คือแบบอาจจะแต่งตัวเก่ง มีการแมทมีการแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบของที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องแบบหรูดูแพง ไม่ต้องมีแบรนด์ ไม่ต้องแบบติดยี่ห้ออะไรแบบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้ยังไงก็ได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเบื่อด้วยซ้ำกับผู้คนที่พลุกพล่านอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบออกหน้าออกตา แต่เขาก็เป็นคนที่ friendly นะเป็นคน friendly เป็นคนแบบรักธรรมชาติเข้ากับผู้คนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แบบว่าก็ก็ไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตติดหรูอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะเอออ่ะแล้วนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะ คนที่คุณอยากถามถึงนะคะไม่ใช่คนใช้ชีวิตติดแกลมนะจ๊ะนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะเพิ่มเติมเนาะหรืออยากถามให้มั่นใจว่าเรื่องจริงของตัวเองเป็นยังไงนะคะก็ทักมาได้ตามรายละเอียดนะคะช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยนะอยากปรึกษาเรื่องอะไรก็ทักมาได้ค่ะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองค่ะ มาจ้าคนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี้นะไปดูกัน คนที่คุณนะคะอยากถามถึงเนาะ รู้จักเขาให้มากขึ้นนะคะเขาเป็นคนใช้ชีวิตติดแกลมไหมเออ ติดหรูติดของแบรนด์เนมไหมใดๆนะคะมาดูกัน อ่าใบแรกนะคะอะไรเอ่ย ห้าดาบ อือหือ คนคนนี้เป็นคนที่ออกแนวลุยๆอ่ะเออแต่แม่หมอสัมผัสได้ถึงความมีฐานะตัวเขานะคะเป็นคนที่มีฐานะนะทางบ้านดีเออทางบ้านดีเลยอ่ะมีเงินมีทองสมบูรณ์อะไรแบบนี้มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีเลยแหละแต่ตัวเขาอะชอบทำตัวเหมือนกับแบบว่า ทำตัวสบายๆติดดินอะไรอย่างนี้เนาะอาจอาจจะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะคะคนคนนี้เป็นคนท่องเที่ยวเป็นคนที่แบบว่าดูชิลๆอะไรแบบนี้นิดนึงเออเอ่อมีปัญหาเขาอาจจะมีปัญหาในการเข้ากับคนเข้ากับสังคมอะไรแบบนี้นิดนึงเออเนาะแล้วก็โดยปกติตัวเขาก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับแบบว่าพูดอะไรขวานผ่าซากอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยที่จะแบบไว้หน้าใคร อะไรแบบเนี้ยสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เขาเหมือนมีปัญหาในการเข้ากับคน เขาจึงชอบปลีกวิเวกนะคะ ชอบแบบเออไปท่องเที่ยวของฉันคนเดียวชิลๆอะไรแบบเนี้ยนะเออนั่นแหละค่ะแล้วเขาก็ถึงถึงจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างดีมีฐานะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเออต้องฉันต้องแบรนด์เนมฉันต้องแบบเออใส่ของดีๆไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวในที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่เป็นแบบนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยคนคนนี้ที่คุณถามถึงนะคะเขาเอ่ออาจไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตติดแกลมนะคะ หรือติดหรูอะไรขนาดนั้นนั่นเองค่ะเอออ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของคุณนะคะในเช้า สำรับนี้นะ อ่ะโอเค ก็ใครอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมเนอะหรืออยากถามเช็คดวงตัวเองให้มั่นใจนะคะ ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเนอะเรื่องจริงของตัวเองจริง ๆ เป็นยังไงก็ทักมาแล้วกันตามรายละเอียดช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะ ตรงนี้ได้เลยนะ อยากจะปรึกษาเรื่องอะไรนะคะ ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้เลยก็ทักมาแล้วกันจ้าอ่ะไปดูกันต่อเลยนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะสำรับนี้นะไปดูกัน คนที่คุณอยากถามถึงนะคะ คนนี้นะเขาเป็นคน ที่ติดหรูหรือเปล่า เออ ชอบใช้ชีวิตติดแกลมหรือเปล่า อ่าใบแรกนะคะอะไรสามดาบ Justice นะคะ Magician เนาะ อืม Queen ถือถ้วย ก็ค่อนข้างเป็นคนที่จะว่าจะว่าติดหรูติดแกลมอะไรขนาดนั้นก็ก็มีบ้างเนาะมีบ้างเล็กน้อยไม่เยอะไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่เออ เขาเขาจะออกแนวเป็นคนที่ชอบเหมือนแบบว่า ก็ไม่ได้ติดแบรนด์ขนาดนั้นนะแต่จะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวดูเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะเออแต่งตัวดูเก๋ๆชอบเป็นจุดสนใจของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็น fashionista เออเป็นอะไรที่แบบว่าดึงดูดสายตาคนชอบแต่งตัวบางคนเป็นดีไซเนอร์เออเป็นดีไซเนอร์เป็นนัก เป็นคนออกแบบเป็นแบบ fashionista อะไรแบบนี้เลยนะคะ คนคนนี้นะเออในบางคนเขาก็อาจจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองอะไรแบบนี้ด้วยเออเขาเขาก็เลยเหมือนกับแบบว่าไม่ใช้แบรนด์ตัวเองไม่ได้ติดแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่ได้แบบหรูหราหรูหราอะไรมากมายอะไรแบบเนี้ยนะคะนะเอออาจจะเป็นอาจจะเป็นคนที่ชอบเออแค่แค่ชอบแต่งตัวให้ดึงดูดสายตาคนอื่นอะไรแบบนี้แค่นั้นนะคะ ประมาณนี้ เออก็ก็ไม่ได้ติดแกลมมีบ้างแต่กลางๆแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขากลางๆเนาะกลางๆไม่ไม่ไม่ได้ต้องต้องติดแกลมขนาดนั้นไม่ใช่ต้องแบบเออหรูดูแพงอะไรขนาดนั้นไปซะทุกเรื่องซะทุกอย่างอะไรแบบนั้นน่ะนะคะนะเอออาประมาณนี้ประมาณนี้ชอบ ชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะอาจจะแบบ ไม่ไม่ได้ติดหรูขนาดนั้นแต่ก็แบบว่าเออขอให้ฉันดูดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะในสายตาคนอื่นให้ฉันดูดีให้ฉันดูแพงอะไรแบบเนี้ยนิดนึงแต่ก็อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างไปเออก็ก็ก็จะติดหรูในในของที่แบบอาจจะจำเป็นหรืออะไรแบบเนี้ยนิดนึงที่ที่มีความสำคัญกับตัวเองจำเป็นต่อการใช้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะเอออ่าประมาณนี้นะคะนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะชาวสำรับนี้นะ อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะก็ คอมเมนต์เนาะเมาส์กันได้นะจ๊ะใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาแล้วกันตามรายละเอียดช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะคะตรงนี้ได้เลยเนาะอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรก็ทักมาได้เลยค่ะตามที่ขึ้นไว้ให้เลยโอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะบ๊ายบาย